สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan Jumpa สวัสดีเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ พ้อกันก็พามากินกาแฟเด้อจ้ะเด้อ อืมบรรยากาศก็เริ่มเปิดแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าอันแดดมันก็พ้นเมฆแด่บ่พ้นบ่พ้นเมฆแด่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ เป็นอากาศหนาวเย็นอยู่เนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เขาเลยค่ะศูนย์ฮอดลบสามองศา ก็เป็นอากาศเย็นเนี่ยค่ะมื้อนี้พันค่อยๆเป็นอากาศที่ว่ากันหนาวเป็นอากาศหนาวแต่ว่าอย่างอันก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะก็มีแดดออกมั่งเป็นบางครั้งบางคราวว่างั้นเถอะปะอากาศเย็นๆข้างนอกกับบรรยากาศอุ่นๆในเฮือนค่ะ แล้วก็มาค่ะ ดื่มเครื่องดื่มประจำเฮือนเนาะค่ะเนาะ อุ่นๆแม่นบ่คะเครื่องดื่มประจำบ้าน เครื่องดื่มประจำเฮือนก็คือกาแฟค่ะ กาแฟดำเอ้ยก็เว้าไปเต็กเด้อค่ะเว้าม่วนๆเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งอันยกถ้วยกาแฟก่อนเด้อค่ะเด้อแล้วก็มาบ่ค่ะ อันจิบกาแฟหรือว่าดื่มกาแฟหรือว่าหูบกาแฟเนาะค่ะเนาะซดกาแฟก็เว้าแต่ตามแต่ละภาคแต่ละภาษาเฮาก็เข้าใจกันแม่นบ่คะมากินกาแฟค่ะ ฟังเสียงอันหูบกาแฟเนาะโอ้ยหอมขนาดค่ะหอมหอมอ่ะอ่ะแดดออกค่ะ <laughs> โอแดดพันนั้นพ้นก้อนเมฆก้อนเมฆหนาๆเพิ่นพ้นออกมาแดดออกกับพี่นกคืออันบ่เห็นมาจับแต่เด้อสันอันกอไม้ก็ปกติถ้าวันอากาศดีๆแดดออกนี่สิเห็นเจียวจ้าวเด้อค่ะ อันนี้เงียบหรือว่าเพิ่นไปแล้วก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะอ่ะก็บ่ว่ากันแม่นบ่ค่ะ จิบกาแฟคุยกันเนาะค่ะเนาะเรื่องแต่ละเรื่องอัน อากาศก็บรรยากาศข้างนอกก็เป็นอากาศเย็นค่ะทางงานเอยนี่เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวทางยุโรปเนาะค่ะเนาะเอยอยู่เนเธอร์แลนด์นะคะ เนเธอร์แลนด์เมืองรอตเตอร์ดัมเนาะค่ะเนาะ มันเป็นเมืองน้ำเลยค่ะแถวนี้อัน เพราะว่าเนเธอร์แลนด์นี่มันเป็นเมืองน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ประชากรพันบ่ฮอดยี่สิบล้านนะคะสิบเจ็ดล้านสิบแปดล้าน แล้วก็คนส่วนมากสิเป็นนั่น คนต่างชาติที่ว่ามาอยู่เนาะค่ะเนาะมาอยู่แล้วมาอัน มีครอบครัวมีลูกมีเต้าก็กระจัดกระจายเพิ่นมาทำงานซิค่ะแล้วเพิ่นบ่ได้กลับ อันอันนี้สมัยย้อนยุคเนาะค่ะเนาะที่ว่าเมื่อ ห้าสิบหกสิบปีเพิ่นก็พากันอยู่ซิค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เข้าออกเพิ่นก็ บ่ได้บ่ได้ง่ายเนาะค่ะเนาะมันก็ต้องมีการตรวจหั้นตรวจนี้ว่างั้นเพราะว่า เดี๋ยวนี้คนต่างชาติก็ อยากมาอยู่เยอะค่ะ ถ้าพูดตรงๆเป็นประเทศน้อยแต่ว่าสมบูรณ์เนาะค่ะเด้อ อันอันนี้ก็ที่ว่าทั่วๆไปก็ ที่เอ่ยมาที่เอ่ยมาสัมผัสสามสิบกว่าปีนี่ค่ะ ถือว่าสมบูรณ์ค่ะประเทศเมืองน้อยแต่ว่าดูแลประชากรดีดีแล้วก็คนที่ว่าเพิ่นหนีสงครามหนีเตอมานี่ก็ชอบมาอยู่ เพราะว่าเพิ่นดูแลดีเนาะค่ะเนาะมีอัน การอันสนับสนุนให้ทำงานเนาะค่ะเนาะมีอาชีพแม่นบ่ค่ะมีการส่งไปโรงเรียนเนาะค่ะเพิ่นก็คือทำดีเด้อค่ะรัฐบาลนี่ค่ะ แต่ว่าเว้นแต่ว่าคนที่เพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นอยากเป็นอย่างอื่นก็มีคือกันค่ะ ก็ มีเป็นบางกลุ่มเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันแต่ว่าเพราะว่า ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะระบบส่งระบบการหนีอันบ้านเมืองแตกออกมาก็ จิตใจมันก็ บ่คักว่างั้นน่ะปะ แต่ว่าคนที่ว่าเพิ่นที่เอ่ยสัมผัสมานี่ก็หมู่คู่เอ่ยก็หลายอยู่ค่ะที่ว่าเพิ่นมาอยู่แล้วก็ มานำอันครอบครัวเนาะค่ะเนาะพ่อแม่เพิ่นมา อยู่เหิงเป็นห้าสิบหกสิบปีซิค่ะมาอยู่แล้วก็มีลูกมีครอบครัวมีเตออันออกไปก็ที่ว่าสัมผัสมาก็คนแถวยุโรปนี่มันก็นิสัยดีค่ะ แต่ก็อย่างว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ทุกชนเผ่าก็มีการนั้น อันดีแด่บ่ดีแด่เนาะค่ะเนาะอันเฮาก็บ่ว่ากันก็อันที่มันดีเฮาก็คบไปอันที่มันบ่ดีเฮาก็บ่ได้ไปยุ่งแม่นบ่ค่ะอันนี้ก็เว้ากันอัน ทั่วๆไปเนาะค่ะเนาะมันก็ทุกทุกประเทศเหรอว่าหั่นทุกประเทศล่ะทุกทุกเผ่าทุกชนว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าว่าบ่ว่าเฮาน่ะอยู่หม้องเหลือก็ถ้าเฮาอันเฮ็ดตัวดีเฮาก็ ก็ไปแบบดีเนาะค่ะเนาะก็ถ้าคบเพื่อนดีก็ไปดีถ้าคบเพื่อนบ่ดีก็ไปทางบ่ดีก็คืออันที่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสอนมาแม่นบ่คะ อยากได้แต่ก็ขวนขวายเฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะอยากทำงานอยากมีหน้าที่การงานที่ดี ก็ ขยันแม่นบ่คะ อ่ะ อ่ะกาแฟเนาะค่ะสงสัยแฟนเอ้ยมาแล้วค่ะนี่เสียงดังกับหมู่พันเอาเอ้ยน่ะเซาก่อนเด้อค่ะเนอะแล้วก็จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อันขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ